สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้เป็น Harley Davidson Sport Glide นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้นะคะสีเงิน Barracuda Silver ค่ะ เลขไมล์ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย ไมล์ค่ะ สำหรับ FLSB Sport Glide คันนี้นะคะลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สเปคของตัวรถนะคะ สเปค MLY นะคะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight หนึ่งร้อยเจ็ด Cubic หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า cc ค่ะ ตัวรถเป็นสีเงินมีชื่อสี Barracuda Silver นะคะ สำหรับ Sport Glide เนาะก็จะมีกระเป๋ามาให้ค่ะ โม่งเดิมจะเป็นมินิ Batwing เล็กๆนะคะ แต่คันนี้แต่ง Club Style เต็มลำเลยค่ะ ของแต่งอย่างแรกนะคะท่อ F นะคะ Performance ค่ะ คันนี้ แคม สี่เจ็ดห้า กรอง TRASK นะคะ คันนี้จูน Direct Tune ค่ะ โช้คหลังนะคะ ไปดูโช้คกัน โช้คมี สอง จุดนะคะ อันนี้เป็นโช้คปรับนิ่มอ่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นโช้ค RacingBros นะคะ ตัวท็อปสุดปรับได้ สาม ระดับนะคะ นี่เลยค่ะ ถัดมานะคะลูกค้าก็จะเป็นตุ๊กตา OG บวกกับแฮนด์ FLY บวกกับเยื้องแฮนด์นะคะ สูงรวมกันทั้งหมด สิบสอง นิ้วนะคะ โม่ง Club Style ค่ะ แล้วก็ชุดเครื่องเล่น Velez นะคะ ลำโพง JBL นะคะ แล้วก็คันนี้ไฟหน้าเป็น Baja ด้วยค่ะ Baja ดีไซน์สีเงินนะคะ แคชบาร์ Club Style ไฟสปอตไลท์พร้อมชุดสวิตช์ค่ะ พักเท้าคนขับนะคะ พักเท้าคนซ้อนเป็น Runstock ค่ะ มือเบรกคลัตช์ one finger นะคะ ปลอกแฮนด์ HART LUCK ค่ะ หล่อๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ Stage สอง เรียบร้อยนะคะ มีเครื่องเล่นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมออกทริปเลยนะคะ คันเกียร์นะคะ แล้วก็มีก้านเกียร์ด้วยนะคะ รถปี หนึ่งเก้า ค่ะลูกค้าเลขเกียร์ หนึ่งเก้า นะคะ สีสวยชื่อมงคลด้วยนะคะ สีเงินค่ะ Barracuda Silver ค่ะ แล้วก็ Club Style นะคะ ไฟเลี้ยวหน้าเป็น LED ด้วยนะคะ ราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ